คุณพร้อมที่จะเห็นโลกของ AI บนมือถือเปลี่ยนไปหรือไม่ OnePlus กำลังเตรียมที่จะทำให้เราตื่นเต้นกับ OxygenOS 16 ซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ที่มาพร้อมกับ AI ที่ล้ำกว่าเดิม และนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียดมาพูดถึงสิ่งที่ทำให้เวอร์ชันนี้น่าสนใจกันก่อนคือการผสมผสานของ AI ที่ล้ำสมัยกับประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหลและการเชื่อมต่อที่กว้างขวาง ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราใช้มือถือไปตลอดกาลและนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้ใช้อาจพลาดไปการรองรับ Apple Watch อย่างเป็นทางการ OnePlus ได้ประกาศเปิดตัว OxygenOS 16 ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ที่ทำงานบนพื้นฐานของ Android 16 โดยมุ่งเน้นไปที่ฟีเจอร์ AI การปรับปรุงความลื่นไหลการเชื่อมต่อที่กว้างขวาง และการปรับแต่งส่วนบุคคลที่มากขึ้น ซึ่งเป็นก้าวกระโดดสำคัญสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่น และสะดวกสบายมากขึ้นด้วยการผสมผสานของ AI ที่ล้ำสมัย OxygenOS 16 มอบประสบการณ์การใช้งานที่ไม่เหมือนใคร และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจ AI คือหัวใจสำคัญของ OxygenOS 16 ซึ่งได้รับการอัปเดตอย่างมีนัยสำคัญ OxygenOS 16 ยังคงนำฟีเจอร์ OnePlus AI หลายอย่างจาก OxygenOS 15 มาใช้พร้อมกับการปรับปรุงเพิ่มเติมและเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาฟีเจอร์ Mind Space ได้รับการอัปเดตโดยผนวกรวม Google Gemini เข้ามา ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถสั่งให้ Gemini ค้นหาเนื้อหาภายใน Mind Space หรือใช้สร้างแผนการเดินทางได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ Mind Space ยังเพิ่มฟังก์ชันบันทึกเสียงและความสามารถในการสร้างคอลเลกชันอัจฉริยะที่ช่วยให้การจัดการข้อมูลเป็นเรื่องง่ายขึ้น ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นได้แก่ AI Writer ซึ่งช่วยสร้างข้อความเชิงสร้างสรรค์ตามคำสั่งหรือช่วยพิสูจน์อักษรและแก้ไขข้อความที่มีอยู่เดิมได้ในเกือบทุกแอป AI Recorder สามารถบันทึกเสียงการประชุมหรือการสนทนาและถอดเสียงเป็นข้อความโดยอัตโนมัติ รวมถึงระบุตัวตนผู้พูดได้และ AI ใน Gallery ซึ่งเพิ่มความสามารถใหม่ในแอป Gallery ที่สามารถปรับแสงบนใบหน้าในภาพถ่ายบุคคลรวมถึงแก้ไขการแสดงสีหน้าและตาที่ปิดอยู่โดยใช้ภาพถ่ายก่อนหน้า ปรับปรุงความลื่นไหลและการปรับแต่ง UI เป็นสิ่งที่ OnePlus ได้ใส่ใจอย่างมาก OxygenOS 16 ปรับปรุงความลื่นไหลของ UI อย่างเห็นได้ชัดด้วยการนำฟีเจอร์ Parallel Processing มาใช้ในส่วนต่างๆของ UI ทำให้ประสบการณ์โดยรวมลื่นไหลและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นในส่วนของการปรับแต่งหน้าจอล็อกได้รับตัวเลือกเพิ่มขึ้นหลายอย่างทั้งมุมมองนาฬิกาใหม่ๆ วิดเจ็ตและการรองรับ Live Photo และวิดีโอส่วนหน้าจอหลักก็สามารถปรับขนาดไอคอนได้และเพิ่มฟังก์ชันการทำงานภายในไอคอนเพื่อการเข้าถึงที่รวดเร็ว การเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มที่น่าทึ่งเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจอีกหนึ่งประการ OnePlus ปรับปรุงการเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มให้ดีขึ้นผู้ใช้สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างโทรศัพท์และแท็บเล็ตรวมถึงเข้าถึงข้อมูลจาก Mac หรือ PC ได้อย่างสะดวก และที่น่าตื่นเต้นคือการรองรับ Apple Watch อย่างเป็นทางการ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการแจ้งเตือนข้อความการโทรและอื่น ๆ จากอุปกรณ์ของ Apple ได้โดยตรง คำถามที่น่าสนใจคือว่าการผสมผสานของ AI ที่ล้ำสมัยกับการเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มจะเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้งานมือถือของเราอย่างไร และคุณคิดว่าการรองรับ Apple Watch จะเป็นจุดเด่นที่ดึงดูดผู้ใช้มากน้อยเพียงใด มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ